โอ้โห
อือหือ
นี่
เนื้อ
โอ้ซดน้ำเนี่ย
1 hour later.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับเราสองคนเช่นเคยครับผม กับสบายสบายสไตล์โอมครับผมวันนี้ก็มีเมนู แซ่บแบบไม่บอกใครอีกแล้วครับผมเมนูอะไรเอ่ย
ปลานิลนึ่ง
นึกยากก็ตัวเบลเลอร์อยู่ตรงนี้ครับนึกยาก
ปลานิลนึ่งค่ะนี่นะคะน้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
เด็ดมาก
นี่ครับแซ่บๆนี่แล้วก็มีน้ำซุปที่แบบเป็นน้ำปลาที่นึ่งมา
ตักเองจ้า น้ำนึ่งผักนึ่งปลานะคะนัวมาก
เอาไว้สดครับผม แล้วเราก็มีปลานิลตัวเป็นโลเลยครับแล้วก็มีผักเห็ดเข็มเห็ดนางฟ้าเนาะแล้วก็พวกต้งโอพวกผักเราเยอะแยะเลยครับผมมากินเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม
นี่ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
เตรียมข้าวเตรียมปลามากินด้วยกันเหมือนเคยนะครับผมวันนี้ถั่วลันเตาใช่ไหม
ชิมอันนี้ก่อน ถั่วแขก
วันเออโอเค นี่ครับเราก็กินกับข้าว
อือหือ
ยังทันนะครับผมเตรียมข้าวเตรียมปลามากินด้วยกันเลย
อือหือ หวานนี่เอาลองชิมเผ็ดโชว์นะ
ไปตักปลาก่อนนี่ โอ้โห
อือหือ
ปลาดิ้นครับปลายังไม่ตาย
อร่อยนี่หวาน
นี่ นี่ครับ
โอ้นี่กอใหญ่นี่
อันนี้เห็ดนางฟ้า
โอ้โห
จัดเลยนี่
นี่ไง น้ำจิ้มแบบ
มันผักเขาเยอะแยะมากมายนี่หัว
อือหือ น้ำจิ้มแซ่บมาก
ต้องมีเห็ดเข็มด้วยครับ
เนื้อปลาเน้นๆเลยค่ะ
เราแก้มข้าวเลยเนี่ย
กินเล่นๆเบาๆออกอะ
มันเบาๆครับ
นี่ผักอันนี้
โอ้โหน้ำจิ้มเขาเผ็ดจี๊ดจ๊าดดีจัง
อุ้ย ลงไปแล้ว ลงไปเล่นน้ำ
เนี่ยมีทั้งผักบุ้งผัก อะไรเขาเรียกฮ่องตงฮ่องเต้อะไรก็ไม่รู้เยอะหลายอย่างครับ
เราเรียกผักฮ่องเต้
มื้อสุขภาพอย่างมื้อ
อือหือ
ขอซดน้ำหน่อย
น้ำจิ้ม จี๊ดจ๊าดมาก
เก็บตรงนี้ครับ
ว่าไงเข็มทั่ว
ปลาแล้วก็ตัวใหญ่แล้วครับ โลงได้ เนี่ยดูเลย
อืม
ทุกคนดูเนี่ยดูใกล้ๆ
โลกว่า อ่ะลองกินนี้ยังหวาน
กินแล้ว โอ้
อืม อืม
แซ่บครับเนื้อ
ถั่วหวาน
ส่วนเตา
หวานถั่วแคบ ถั่วแคบกับถั่วหลานเตา ถั่วหลานเตาจะเป็นแบน
ไม่รู้
นี่มันจะอวบกว่า
มันเหมือนกันครับเนี่ย ทุกคน อยากจะเอ่ยเลย ถ้ามีรสชาติออกไปทางจอได้จะเอาไปแล้วครับ
หุบปากไม่ลงเลยค่ะ กินคำใหญ่ๆ
โอ้ผักมันแล้วหวาน
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด็ดมาก
มีกระเทียมดองด้วย
สมุนไพร นี่ไงสดน้ำ
ลอง เนาะเนี่ยปรุง
มันนัวเนาะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงปรุงคือช่วงที่อร่อยครับ
ต้องให้เมียใช่ไหม
นี่แล้วก็มีเหมือนกัน
อ๋ออร่อย น้ำจิ้มแซ่บมาก
แล้วเห็ดมันดูดน้ำจิ้มไปเงี้ยแซ่บ กึดกึดกึด
เสียงกึดกึด หวาน
หวานเจี๊ยบเลย
ได้มาเยอะๆหวานมากเลย
กินคำใหญ่ๆโชว์ทุกท่านทุกคำ แบบไม่ต้องยั้งเลย
ฮ่องเต้ค่ะ หัวใจฮ่องเต้
ซดน้ำจิ้มหน่อย
ฮ่องเต้ก็อร่อยเนาะไม่เหม็นเขียว
กินเห็ดยิ่งชื่นใจครับ
เห็ดเข็มค่ะ น้ำจิ้ม
เค็มเปรี้ยวเค็มเผ็ด
สดน้ำจิ้มเลยอ่ะ
ตัดหวานนิดๆครับ เอา
เห็ดน่ารักตะมุตะมิก็มา
ของแซ่บทีไรซี้ดซ้าดทุกที ใส่พริกเยอะๆ เนี่ย อยากจะเอ่ยเลย
น้ำซุปหวาน มันปลากับผักอะเนาะ
เนื้อปลา
ถูกใจอันเนี้ย อร่อยทุกผักเลยอ่ะ โล่ง
ดูดคีบนี้อร่อยครับ
เช้าวันอาทิตย์นะคะ ออกกะมา ได้หยุดละ 1 วัน พรุ่งนี้ไปสู้ต่อค่ะ
โอ้แซ่บ แซ่บหลายๆ
ขอบคุณค่ะ อือหือ
อร่อยจริงอร่อยจัง
พริกอันเนี้ย เผ็ดอร่อยดี
จะกินปลาก็ต้องระวังก้างหน่อยครับก้างมันจะใหญ่ไง
ก้างใหญ่ยาวเลยค่ะ
ยิ่งปลาตัวใหญ่ก็ ก้างก็จะใหญ่ขึ้นตาม
อือหือ อือหือ อุ๊ย จะได้เบิ้ลข้าวแล้วนะ
ดูเหงื่อครับ ใจเนาะ
โล่งอ่ะ มันจะผักอร่อยอร่อย
แซ่บรวมจิ้มเนาะ
มาก
เทียมดอง ข้าวหน่อย
น่ะเห็นไหม อร่อยแบบนี้ต้องมีเบิ้ลค่ะ
เบิ้ลจานที่สองครับผม แซ่บเบอร์
เอาปะ
อ๋อ นี่ครับเบิ้ลครับผม
เบิ้ลเหมือนกันค่ะ
ของแซ่บๆมันไม่เบิ้ลได้ยังไงเนาะ
ข้าวหุงเองนะคะ ข้าวก็อร่อย อืมยังอยู่
กินไม่ได้มองทุกคนเลย <laughs> นี่ครับก็จบไปแล้วนะครับผม อิ่มแล้วตอนนี้ อาจจะต่อหลังมานิดๆหน่อยๆครับผมแต่ก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะแต่ตอนนี้ก็กลัวคลิปจะยาวครับผม เดี๋ยวท่านจะเบื่อกันแต่ปลาก็ยุบจะหมดตัวแล้วครับแล้วผักก็ยุบไปเยอะเลย เขาบอกว่า ระดับ2โป้4โป้ครับอร่อยจริงครับผม
ของดีมีประโยชน์ค่ะ
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับการกินอะไรที่ไม่สุภาพหรือว่าไม่น่าดูอะไรก็ต้องขออภัยขอโทษด้วยนะครับผม
ท้องปลาท้องผัก
ยังไงก็ถ้า ชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมกับเมนูปลานึ่ง ผักนึ่งสุขภาพ เบาๆครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย